สวัสดีตอน สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะคะทุกคน
Okay.
ยังไม่กินข้าวนะ <laughs> แต่ว่าจะกินนี่ก่อน ชานมสูตรโฮมเมด นี่เป็นไข่มุก brown sugar ไปซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะคะ
Okay.
เป็นไข่มุกต้มสำเร็จนะคะ น่าจะประมาณ ห้าสิบหกสิบ กรัมนี่แหละ ถุงละ สิบห้า บาท ตักแบ่งขายอย่างนี้ อ่าเราก็เลยซื้อมาแก้ขัดก่อนนะคะ จริงๆจะไปซื้อไข่มุกมาต้มเองนะ จากร้านชานมไข่มุกนะคะ ห้าร้อย กรัมจะประมาณ ห้าสิบห้า ไม่เกิน หกสิบ บาทนะ มาต้มแล้วมาแบ่งอย่างเงี้ยจะได้เกิน
Okay.
ยี่สิบ ถุงแน่ๆนะ <laughs> ก็จะถูกลงเนาะ ก็กะว่าเดี๋ยวจะไปซื้อมาต้มเอง แต่ว่าต้มมันก็ต้องใช้เวลานะผู้ชม อย่างต่ำก็ สี่สิบ สี่สิบห้า นาทีเผื่อจะได้ใช้นะคะ แต่อันนี้ก็จะสะดวกแต่มันก็จะแพงหน่อยเนาะ ไม่เป็นไร
Okay.
ปกติที่เราเห็นทั่วไปมันจะเป็นสองแบบเนาะ แบบสำเร็จพร้อมดื่ม ที่เขาใส่แก้วแล้วก็ซีลเป็นเก๋ๆนะ เป็นยี่ห้อนั่นนี่โน่นเนาะ อันนั้นก็จะไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ เป็นชานมพร้อมดื่มเนาะ ก็มีอีกแบบนึงก็คือจะใส่น้ำแข็งนะคะ คือเราไปซื้อที่ร้านแล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือสัดส่วนของส่วนผสมนะ โดยเฉพาะความหวานนะคะ ถ้าเป็นแบบสำเร็จพร้อมดื่มที่ไม่ใส่น้ำแข็งนะก็จะหวานไม่มากเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบว่าชงเพื่อที่จะไปเติมน้ำแข็งอีกทีนึง สูตรก็จะประมาณชงชาชงกาแฟทั่วๆไปนะคะ
Okay.
โอเค อันนี้เราชงแบบพร้อมดื่มคือไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ ก็จะได้ความหอมความเข้มความมันแบบเน้นๆ
เจฟฟรีย์เจฟฟรีย์ไม่ชอบรังแกโอลิเวอร์เจฟฟรีย์นะ
สะดวกเวลาเรา
เจฟฟรีย์
ดูดไข่มุกขึ้นมาเนี่ยเนาะ ถ้าใส่น้ำแข็งเนี่ยเราก็จะจะมีความยากลำบากในการที่จะใช้หลอดควานหาเม็ดไข่มุก <laughs> อ่าไม่ได้กินนานแล้วนะคะนี่ เป็นปีแล้วมั้ง ปกติหน้าร้อนนี่ก็จะชงกินทุกปี เทไข่มุกลงไปในแก้วก่อนนะคะ โฆษณาเป็น brown sugar เนาะ ไข่มุก brown sugar มันก็จะมีความหวานของน้ำตาลทรายแดง อันนี้ลองชิมดูซิว่าหวานไหม ชิมเดี๋ยวละหวานเลยล่ะคุณผู้ชม หวานเลยนะคะ ถ้าซื้อจากเซเว่นเนี่ย มันจะเป็น brown sugar ที่เขาจะต้ม แล้วก็มันผสมน้ำตาลทรายแดง เพราะฉะนั้นเวลาจะทำชานมนี่เราต้องลดความหวานของชานมของเราลงนะคะ แก้วจะเล็กไปหรือเปล่า เดี๋ยวเปลี่ยนแก้วดีกว่าเนาะ เผื่อใส่ชานมนี่อาจจะล้น ก็แก้วประมาณแปดออนซ์นะ เดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่า อ่า เปลี่ยนไซส์แก้วนะคะ อันนี้น่าจะประมาณ สิบสอง ออนซ์ เตรียมไว้แล้วนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ อันนี้ใช้ชาไทยความหอมความเข้มใช้ได้นะคะ ถูกปากนะ ไม่ว่าจะเป็นชาไทยหรือว่าชาเขียวเนี่ยก็จะใช้ใช้ของไทยแล้วเนี่ยค่ะ
Okay.
ใช้ของไทยแล้วเนี่ยค่ะ ถูกดีแล้ว เป็นคนไทยก็นิยมไทยเนาะ เติมชา อันนี้เป็นสูตร
Okay.
สูตรของเราเองนะ มีส่วนผสมก็คือน้ำชานะคะ สี่ช็อต เติมความหวานด้วยนมข้นหวานนะคะช็อตเดียวนะคะสามสิบมิลลิลิตรเพราะว่าเรากล่าวว่าจะไม่เติมน้ำแข็งเนาะเราจะดื่มเพียวๆก็จะเป็นหวานที่กลางๆไม่หวานมากนะคะแต่ว่าอย่าไปใส่เท่าสูตรชงใส่น้ำแข็งนะอันนั้นประมาณหวานกลางๆที่เราชงประมาณสี่สิบมิลลิลิตรนะคะสำหรับนมนมข้น
Okay.
แล้วก็นะ
หวานไม่ใส่ครีมเทียมนะคะจะเป็นสูตรเพื่อสุขภาพนิดนึง ไว้นะคะ นี่
นะชงดื่มได้เองง่ายๆที่บ้าน ที่แน่ๆคือประหยัดนะคะ สะดวกแล้วก็แล้วก็อร่อยถูกปากตัวเองนะ
Okay.
ที่ไม่ซื้อกินข้างนอกเพราะว่าทั่วไปมันจะมีครีมเทียมเนาะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราก็พยายามหลีกเลี่ยงอยู่แล้วนะคะไม่กินครีมเทียมมา สิบปีแล้วมั้งนะก็จะเป็นไขมันทรานส์เนาะก็จะเป็นไขมันที่ไม่ค่อยโอเคต่อสุขภาพนะคะเป็นสาเหตุของปัญหา ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะไขมันหลอดเลือดหัวใจอะไรประมาณนี้นะ ก็ไปหาข้อมูลเอานะคะแต่ว่าอันนี้ก็จะมีส่วนผสมของนมข้นจืดอยู่นะนมข้นจืดเราก็พยายามเลือกนมข้นจืดหรือนมข้นหวานแล้วก็เลือกยี่ห้อที่เขาแบบที่เขาออกตัวว่าเขาไม่ใช้ไขมันทรานส์นะคะซึ่งมี สองสาม ยี่ห้อในท้องตลาดนะ
Okay.
ก็ไปค้นเอาใน Google ก็แล้วกันนะคะว่านมข้นหวานครีมเทียมข้นจืดยี่ห้อไหนที่ไม่มีไขมันทรานส์เนาะหรือว่าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราดื่มประจำนะคะดื่มบ่อยๆนี่ก็ concern หรือว่าใส่ใจไว้นิดนึงก็จะได้ทั้งความอร่อยและสุขภาพนะคะหลอดขอจากร้านสะดวกซื้อนะ
Okay.
<laughs> ซื้อไข่มุกเขาก็เลยขอหลอดมาด้วยเลยเขาก็ยังมีน้ำใจให้มาฟรีนะคะเราชงเองนี่มันก็จะประหยัดอยู่แต่ว่าหลอดที่เราต้องซื้อมาเนาะมันก็จะเป็นแพ็คใช่ไหมคะตกอันนึงก็ไม่ถึงสิบสตางค์เนาะยังไม่กินข้าวเลยนะทำนั่นนี่โน่นเผื่อจะเสร็จก็จะได้ชานมไข่มุก brown sugar สูตร homemade ชงดื่มได้เองง่ายๆที่บ้านนะคะไปดื่มเลยด้วยกันเนาะเพราะว่าเนี่ยน้ำชากำลังเย็นๆนะคะจะได้อร่อยชื่นใจ
Okay.
อืม ไข่มุกก็จะหนึบๆค่อนข้างหวานนะคะไข่มุกเขาก็จะเติมน้ำตาลทรายแดงไปค่อนข้างเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อไข่มุกสำเร็จจากร้านสะดวกซื้อมาเนี่ย ให้เราลดความหวานของน้ำชาเราลงหน่อยเนาะ น้ำนมข้นหวานไปช็อตเดียวเนี่ยสามสิบมิลลิลิตรเนี่ยอาจจะลดเหลือสักยี่สิบห้านะคะเพราะว่า แต่ว่าถ้าซื้อไข่มุกมาต้มเองก็จะไม่ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคิดว่า จะไม่ใส่ brown sugar เพราะว่ามันมันจะมีความหวานแหลมนะคะทำให้รสชาติของน้ำชาชานมของเรานี่มันมันออกไปทางหวานแหลมๆนะคะทั้งที่เราก็ชงอร่อยอยู่แล้วนะ <laughs> มันจะไข่มุก brown sugar เนี่ยรสชาติอาจจะหวานเพี้ยนๆไปนิดนึง ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดีที่เราซื้อมาถุงเดียวเนาะซื้อมาลองก่อนตอนแรกสั่งเขาสองถุงหน้าก็จะต้มเองแล้วก็จะไม่ใส่น้ำตาลทรายแดง brown sugar นะคะ ก็จะเป็นไข่มุกที่เป็นหนึบๆก็จะได้ความหวานความมันจากจากชานมที่เราชงเองเนี่ย อ่าดื่มด้วยกันนะคุณผู้ชมเชียร์ ละแก้วก็ได้หายอยากนะคะ
Okay.
ดื่มมากก็แคลอรี่เนาะโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยระวังนิดนึงนะคะ เขาดื่มอ่ะเขาบางทีเขาเคี้ยวไม่ละเอียดเนาะมันเป็นไข่มุกอย่างเงี้ยมีข่าวเนาะ ไข่มุกไปอัดแน่นในกระเพาะอาหารอ่ะ <coughs> อืม อืมแนะนำนิดนึงนะคะบุตรหลานโอเค ชานมมีความหอมความมัน ความหวานนี่เพิ่มจากเอ้ไข่มุก brown sugar ขึ้นมาหน่อยเป็นหวานออกแหลมๆนิดนึงนะคะ ก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหลังก็ชงใหม่จะเป็นกาแฟ ไข่มุกแต่จะต้มเอง
Okay.
ดื่มเย็นๆก็หอมมันอร่อยชื่นใจได้โอเคนะคะจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะขอหาข้าวหาน้ำกินก่อนนะ ก็ขอให้มีวันจันทร์วันเริ่มต้นสัปดาห์ที่ดีกันทุกคนนะคะ มุกกี้แฟมิลี่ขอบคุณที่ติดตามวันนี้ลาแล้วนะคะบ๊ายบาย
Okay.